รู้หรือไม่เปอร์โตริโกคือหนึ่งในพื้นที่ที่เกิดพายุเฮอริเคนรุนแรงขั้นสูงสุดแห่งหนึ่งของโลกไอเดียเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปดูแพลตฟอร์มสุดล้ำของซูเปอร์มาร์เก็ตดังที่ใช้ข้อมูลดาวเทียมและ Data ของประชากรมาลดการตุนของเกินจำเป็นในช่วงพายุกันค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยตาม ADDICT มาฟังกัน แพลตฟอร์มนี้นะคะมีชื่อว่า theeyetracker ที่เกิดจาก Supermax ซูเปอร์มาร์เก็ตดังในเปอร์โตริโกที่ได้ร่วมมือกับศูนย์เฮอริเคนแห่งชาติสร้างระบบติดตามเฮอริเคนแบบเรียลไทม์โดยระบบจะแปลงข้อมูลดาวเทียมจากมุมมองด้านบนมาเป็นมุมมองจากบนท้องถนนแทนทำให้เรามองเห็นเส้นทางของเฮอริเคนนะคะและคาดการณ์ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นได้ เช่นความเร็วของพายุนะคะลมกระโชกปริมาณน้ำฝนหรือว่าระยะห่างของเรากับพายุเพื่อไม่ให้ผู้คนเนี่ยแตกตื่นตื่นตระหนกกันจนเกินไป จากนั้นแอปก็จะแนะนำ list สิ่งของที่จำเป็นต้องซื้อสำหรับแต่ละบ้าน ซึ่ง list นี้นะคะก็จะคำนวณผ่านข้อมูลจำนวนสมาชิกในครัวเรือนของแต่ละครอบครัวนั่นเอง และสินค้าทั้งหมดนะคะก็สามารถสั่งซื้อทางซูเปอร์แม็กออนไลน์ในสาขาที่ใกล้ที่สุด นี่ถือเป็นเครื่องมือที่ประสานระหว่าง Data ดาวเทียมและประชากรศาสตร์เพื่อแก้ปัญหาการวิตกกังวลเรื่องพายุเฮอริเคนได้อย่างลงตัว ซึ่งนอกจากจะให้ความรู้ที่ถูกต้องสำหรับประชากรแล้วนะคะ ยังจะทำให้ทุกคนเนี่ยช็อปอย่างมีสติ ซื้อของเท่าที่จำเป็น จนไม่เกิดปรากฏการณ์สินค้าขาดตลาดเหมือนที่ผ่านๆมาอีกแล้ว